สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์อะไรเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณตัวคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ สถานการณ์ตัวคุณคิดอย่างไรเป็นอย่างไร พระเทวฤาษีคุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ตัวคุณเองมากด้วยความรู้ความสามารถ การเรียนรู้ มีความรู้พัฒนาตัวคุณ คุณมีความขยัน โดยเฉพาะเรื่องการงานน่ะ การเงินจะโดดเด่นจะเก่งเรื่องมีความเป็นผู้นำความรอบรู้ ไม่ว่าคิดจะทำอะไรด้วยความทุ่มเทมุ่งมั่น คุณจะประสบผลสำเร็จ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การงานการเงินความรัก พระอสุรินราหู แต่คุณดูวิตกกังวลเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิต คิดมีเหมือนว่ามีอุปสรรคปัญหา วุ่นวายวิตกกังวล ความทุกข์ความเครียดหลายๆเรื่อง แต่ตัวคุณก็มีความรู้มากด้วยความรู้ การเรียนรู้พัฒนาให้ประสบผลสำเร็จสมหวังได้ อันนี้พระเทวะพระฤหัสบดี เทพพฤหัสบดี การเรียนรู้ พัฒนาตัวคุณเองอะศึกษาเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม การเจริญก้าวหน้าด้วยความดีของคุณคุณธรรม พรหมวิหารธรรมที่มีอยู่ในตัวคุณ นำพาคุณไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ สมหวัง นี่ก็การเรียนรู้ศึกษา ทำความเข้าใจเกิดอะไรขึ้นแก้ไขปัญหาบรรลุเป้าหมายที่คุณคิดคุณวางไว้ แต่คุณจะมีเรื่องวิตกกังวล ด้วยความคิดของคุณ แต่ความเป็นจริง คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้ พระขันธกุมาร คุณเก่ง เก่งกว่าอายุ กุมารทอง มีความสนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใส เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ค่อยเป็นค่อยไป ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณได้น้อย โดยเฉพาะเรื่องเงิน มองดูเรื่องเงิน คุณ เหมือนไม่ว่าหยิบจับทำอะไรมีคนช่วยเหลือ เงินไหลนองทองไหลมา ความมาจากความรู้ความสามารถของคุณเองอะมาจาก วิชาชีพวิชาเหมือนการงานความรู้ที่มีอยู่ในตัวคุณความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะตัวคุณแล้วมาจากด้วยความหยาดเหงื่อแรงงานความเหน็ดเหนื่อยแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเงินแต่ดูเหมือนคุณว่าได้น้อยแต่พัฒนาหรือเงินมาจากงานการงานคุณก็มีความรู้เรียนรู้พัฒนานะเพราะว่าเงินมาจากงานงานเงินเพราะคุณเก่งในเรื่องความรู้ความสามารถเหน็ดเหนื่อยหรือคุณต้องสะสางแก้ไขปัญหาการงานด้วยวิริยะอุตสาหะใช้เวลาแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีแล้วความเหน็ดเหนื่อยเงินมาจากความเหน็ดเหนื่อยงานที่เก่งความรู้ความสามารถได้น้อยแต่ก็เจริญเติบโตพัฒนา อยู่ข้างหน้า ความรัก แต่คุณอะวิตกกังวลไม่ว่าเรื่องงานเงินความรักความรักต้องใช้เวลาความรักต้องทบทวนทำความเข้าใจ แล้วค่อย เอาใจใส่คนรักเอาชนะอุปสรรครอคอยได้ความรัก สถานการณ์ชีวิตคุณตัวคุณเอง พลังงานของคุณ แต่คุณรู้สึกวิตกกังวลในหลายๆเรื่องหรือโดยเฉพาะเรื่องความรักเพราะความรักกว่าจะสำเร็จสมหวังใช้เวลาต้องคอยคิดคอยแก้ไขแต่เรื่องงานเงินน่ะคุณโดดเด่นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เรามาดูว่า ปาฏิหาริย์ใด จะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์ใด มีพลัง ด้วยตัวคุณเองอะไพ่ก็ย้ำซ้ำในสถานการณ์ตัวคุณ คุณมีพลังมีความรู้ความสามารถที่มากด้วยอยู่ในตัวคุณมากมาย โลกการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่ง ตัวคุณเองเก่งเก่งอยู่แล้วมีพลังอำนาจความสามารถ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงจังหวะที่ดีที่คุณว่าคิดจะทำอะไรอะ ปาฏิหาริย์ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้เวลานี้ก็มีโอกาสที่ดีๆการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองว่างจังหวะที่ดีที่คุณคิดคุณจะลงมือทำอะไรก็จะสำเร็จสมหวัง มีคนช่วยเหลือ รอบข้างอ่ะเป็นโอกาสที่ดีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตามวันเวลาของโลกอ่ะหมุนเวียน มีสุขทุกข์ดีร้าย วาจารุนแรง ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่นี่ให้ระมัดระวังคำพูด ถ้าพูดที่คุณจะพูดจะทำวาจาด้วยคำพูดนำปัญหามาให้ แล้วคำพูดของคุณนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองอะวาจาของคุณ พูดเป็นทรัพย์สินเงินทอง พูดที่จังหวะที่ดีที่ควรจะพูดที่จะคิดจะทำ พูดไม่ดีสิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาหาคุณระวังระมัดระวังคำพูด จะเป็นเหมือน เป็นปัญหาเป็นกรรมเป็นผูกพันกับคุณ อันนี้ก็ต่อมาเป็นไพ่ของความฤกษ์งามยามดี เป็นโอกาสที่ดีที่คุณคิดจะเริ่มต้นทำอะไร นี่ก็จังหวะที่ดีย้ำซ้ำ เมื่อคุณคิดความเป็นอยู่ที่คุณจะคิดจะทำจะลงมือทำระวังคำพูด กับญาติพี่น้องคนรอบข้างพ่อแม่และคนที่อยู่ใกล้คิดไม่ว่าแต่ใครอะระวังคำพูด โดยเฉพาะกับพ่อแม่คนที่มีพระคุณ ระวังวาจาแล้วคุณพูดดี วาจาคุณจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง เป็นปาฏิหาริย์ ด้วยวาจาคำพูดของคุณเอง แล้วเป็นปาฏิหาริย์ใดปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆน่ะที่เรื่องงามยามดี จังหวะที่ดีการหมุนเวียนของโลกทั้งสุขทุกข์ดีร้ายโชคชะตาดีๆจะเข้ามาแล้วปาฏิหาริย์ที่ดี ไม่ว่าเรื่องงานเงินชีวิตหรือขึ้นอยู่กับคำพูดเพราะใบแรกมาก็พูดถึงพลังคุณมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง แล้วอย่างไรอีก สมาธิ เมื่อคุณมีสมาธิอ่ะคุณเรียนรู้ทั้งทางโลกทางธรรมไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไรเมื่อคุณนิ่งคิดพิจารณาคุณมีญาณสังหรณ์มีญาณสัมผัส มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคอยช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณสามารถแก้ไขเรียนรู้ด้วยความพลังจิตและนิ่งๆสมาธิของคุณคุณจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรแก้ไขอะไรอะไรจะเกิดขึ้น ด้วยพลังสมาธิพลังจิต แล้วคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย จากอุปสรรคปัญหาหรือไม่ว่าจะเกิดปัญหาเรื่องอะไร คุณรู้แต่เพียงแต่ย้ำซ้ำระวังคำพูด พูดให้โทษให้คุณก็ได้นะวาจาคุณ เป็นปาฏิหาริย์ เข้ามา เหนือ ความคาดหมายปาฏิหาริย์อันนี้พูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับปาฏิหาริย์นี่ก็เกี่ยวกับเหนือความคาดหมาย ที่จะเข้ามา แบบคาดไม่ถึง โอกาสที่ดีที่คุณคิดคุณปรารถนาหรือความรักที่คุณรอคอยที่คุณคิดไว้ จะเหนือความคาดหมายแบบคาดไม่ถึงสร้างโอกาสเป็นโอกาสที่ดี ที่คุณจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สร้างโอกาสหรือพลิกโอกาสพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมีอุปสรรคปัญหาก็มีความดีสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีในอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เป็นโอกาสที่ดี เป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ท่ามกลางความวุ่นวายปัญหาพระจันทร์ ความสว่างไสวของดวงจันทร์ ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสว่างไสวสำเร็จสมหวังเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญดวงจันทร์ มีทางมืดทางสว่างและเป็นช่วงที่ดีที่จะสว่างโชคลาภสมหวัง เป็นสร้างโอกาสที่ดีได้ในไม่ว่าจะในโอกาสที่มีอุปสรรคปัญหา พยายามซ้ำเพราะเหนือความคาดหมายในทุกเรื่องชีวิตคุณเกิดขึ้นย้ำซ้ำระวังคำพูดของคุณเป็นปาฏิหาริย์ พูดเป็นเงินเป็นทองพูดเป็นสำเร็จสมหวังพูดที่ มีพลังอำนาจที่คำพูดของคุณคู่ทรัพย์ คู่มิตรคู่เพื่อนที่ดี ช่วยเหลือคุณ หรือคุณในหน้าที่การงานมีคู่ที่ดีสนับสนุนให้การงานคุณเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคนรักเพื่อนคนรอบข้างเจ้านายเป็นคู่คนช่วยเหลือคุณ ให้งานคุณเจริญรุ่งเรือง ดูจะปาฏิหาริย์เข้ามา ในหลายๆเรื่อง แล้วอย่างไรอีก นี่พูดถึงผีเล่ร่อน เป็นปาฏิหาริย์เข้ามาไม่คาดไม่ถึงอ่ะอันนี้ก็พูดถึงโชคลาภมีสร้างโอกาสที่ดีที่คุณจะมีโชคลาภมีชื่อเสียงมาจากพลิกวิกฤตพลิกโอกาสที่มีอุปสรรคปัญหาน่ะ เป็นโอกาสที่ดีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสที่ดีน่ะโอกาสที่ดีๆสร้างโอกาสที่ดีจากที่คุณไม่มีอะไรดูคุณไม่สำเร็จสมหวังว่าคิดว่าจะไม่มีโชคมีลาภสมหวัง ไม่ประสบผลสำเร็จด้วยความคิดของคุณคำพูดของคุณ จะเป็นปาฏิหาริย์ได้ให้คุณคิดดีพูดดีทำดีแล้วโอกาสที่ดีสิ่งที่ดีเข้ามา อีกใบ รวดเร็วนี่ก็ย้ำซ้ำจะเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็ว โอกาสที่ดีเหมือนในหัวข้อ ที่บอกว่าปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์ แล้วแต่ละคนละท่านในเรื่องที่คุณปรารถนาไม่ว่าการงานการเงินความรักนะความรักคุณก็จะเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายสำเร็จสมหวังเหมือนคาดไม่ถึงเพราะคุณมีพลังอำนาจทุกอย่างอยู่ที่คำพูดของคุณเองแล้วคุณจะได้คู่ที่ดีคู่ทรัพย์คู่โชคคู่มิตรคู่เพื่อนความรักช่วยเหลือสนับสนุนการงานชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองแล้วการเงินคุณโอกาสที่ดีเพราะจะเนี่ยโอกาสที่ดีสร้างโอกาสที่ดีถึงมีอุปสรรคปัญหาเพราะคุณมีสมาธิด้วยสมาธิพลังจิตของคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือแล้วคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ เนี่ยฤกษ์งามยามดี นะด้วยความรวดเร็ว แต่ทุกอย่างคุณจะได้โอกาสใหม่ชีวิตสิ่งใหม่ๆฤกษ์ที่ดีที่คุณจะคิดจะทำ เป็นมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตคุณโอกาสที่ดี แต่อยู่ที่คำพูดความพูดของคุณจะนำมาซึ่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองคู่มิตรความรักการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าด้วยพลังใบแรกตัวคุณมีพลังมีอำนาจที่คำพูดพลังอำนาจมากมายในตัวคุณ ให้พูดดีคิดดีทำดีสิ่งดีๆเข้ามาถ้าคุณคิด ไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีสิ่งไม่ดีก็เข้ามา เป็นปาฏิหาริย์ ที่มาจากคุณด้วยความรวดเร็วสรุปเข้ามาด้วยความรวดเร็ว ที่คุณยังไม่รู้แบบรวดเร็วพลังอำนาจที่รวดเร็ว หรือเป็นลม แบบแปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้อยู่ที่คำพูดการกระทำของคุณ